ตาเช้าวันที่2ของการเดินทางค่ะ เราไปทานอาหารกันที่ครัวร่มไม้ค่ะ สั่งอาหารไป 6 อย่าง มียำผักบุ้งกรอบ ฉู่ฉี่ปลา ต้มยำทะเล ต้มข่าทะเล ข้าวผัดปูค่ะ แต่ที่เด็ดของร้านนี้นะคะ ก็คือไก่โคะค่ะ เป็นไก่บ้านคั่วเกลืออย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ่ายรูปไม่ทันจริงๆ มาถึงหมดเลย หิวมาก ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ล่ำลาพี่ๆน้องๆของเราเสร็จนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเดินทางต่อไปที่ปากน้ำปานค่ะ วนอุทยานแห่งชาติตรงนั้นนะคะ ซึ่งเลือกใช้เส้นทาง วิ่งเส้นเพชรเกษมอะค่ะ วิ่งขึ้นไปทางปราณบุรีอะค่ะ สำหรับที่วนอุทยานแห่งชาติปากน้ำปราณเนี่ยนะคะ ทางช่วงนี้เป็นแบบเป็นทางแคบๆ แล้วก็เส้นทางค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่าแบบพื้นถนนมันขรุขระตลอด บางช่วงก็เป็น เหมือนเป็นดินแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทางฝุ่นนะคะ แล้วก็มีความ คดเคี้ยวมันลัดเลาะไปอย่างเงี้ยค่ะ ลัดเลาะหมู่บ้าน ทางรถไฟเอย โรงแรมเอยอะไรพวกเนี้ยค่ะ เยอะเลย แล้วก็แบบต้องใช้ความระมัดระวังในการขี่มาก พอถึง ที่อุทยานแห่งชาติปากน้ำปราณนะคะ แล้วก็แวะถ่ายรูปกันในส่วนของแถวแถวลานจอดรถอะค่ะ เข้าไปหน่อยมันจะมีต้นสนมีอะไรอย่างเงี้ยให้เราถ่ายรูป แล้วก็ตรงนี้พี่แมทเขาก็แบบชวนเข้าไปที่ตรงประภาคารที่มีวงร็อกชื่อดังอะค่ะ เข้าไปถ่ายแบบถ่ายเป็นปกอัลบั้มอย่างเงี้ย แต่ ไม่บอกก็น่าจะรู้นะวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางที่จะไปตรงประภาคารตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นประภาคารที่ยื่นออกไป ในทะเลอย่างเงี้ยค่ะเจินคิดว่าเอ้ยมาขนาดนี้เหนื่อยแล้วอ่ะก็เลยแบบ ถ่ายรูปอยู่ไกลๆถ่ายรูป เห็นเอาวิวแถวที่สวนสนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปที่ตัวอาคาร